หนึ่งเลยในในเรื่องของ ตัวซี่ลวดนะครับในกรณีที่ใช้ซี่ลวดเกรดไม่ดีก็อาจจะมีสนิมขึ้นที่ตัวซี่ลวดหรืออายุการใช้งานเนี่ยก็จะสั้นนะครับอีกจุดหนึ่งเลยก็คือจะเป็นจุดที่ต้องควรระวังคือเรื่องของตัวซี่ลวดมีการหย่อนหรือว่ามีการขาดก็อาจจะทำให้ล้อโบกหรือว่าส่ายนะครับอันนี้จุดนี้ก็จะต้องดูแลรักษาพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับในจุดของซี่ลวด ก็จะมีความยุ่งยากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงเนี่ยค่อนข้างจะจุกจิกกว่าตัวล้อแม็กอย่างเช่นในกรณีที่ซี่ลวดมีการขาดหรือว่ามีการหักเนี่ยก็จะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งชุดแล้วก็ทำการขึ้นซี่ลวดใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันร้านที่รับขึ้นซี่ลวดเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างหายากนิดนึงในปัจจุบันนะครับ ความตึงของซี่ลวดควรตรวจเช็คเป็นประจำนะครับเช่น ตัวซี่ลวดมีการหย่อนไหมตัวซี่ลวดมีการชำรุดหักหรือว่าขาดไหมในกรณีที่เกิดมีซี่ลวดหักหรือว่าขาดเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้นะครับก็เนื่องจากตัวซี่ลวดเส้นใดเส้นหนึ่งเกิดขาดหรือชำรุดเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวล้อเนี่ยโบกหรือส่ายทำให้การขับขี่หรือการใช้งานเนี่ยอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะครับอันนี้ในกรณีที่มีการหย่อนของซี่ลวดหรือการชำรุดของซี่ลวดเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้งานเลยนะครับ เมื่อเราทำการร้อยซี่ลวดเข้าไปที่ตัววงล้อเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการตั้งซี่ลวดนะครับเมื่อเราสานตัวหรือว่าร้อยตัวซี่ลวดเข้าที่วงล้อเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการตั้งซี่ลวดนะครับเราก็จะเริ่มตั้งเลยเราจะขันให้ทุกซี่นะครับตอนนี้ให้มันตึงเท่าๆกันก่อนนะครับแล้วค่อยมาตั้งไล่เก็บแน่นอีกทีหนึ่ง ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวซี่ลวดในส่วนของตัว diamond นะครับข้อดีของซี่ลวดตัว diamond เนี่ยหนึ่งเลยตัวเกลียวหรือว่าตัวเกลียวที่ซี่ลวดเนี่ยค่อนข้างลื่นนะครับตั้งง่ายขันง่ายทำให้เราสามารถตั้งได้เร็วตัวซี่ลวดเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวหมุดเนี่ยก็มีความแข็งแรงทำให้เหลี่ยมที่ขันเนี่ยไม่มีรอยหรือว่ามีรอยน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆหรือว่ายี่ห้ออื่นๆแต่จุดเด่นเลยก็คือตัวเกลียวครับด้วยตัวเกลียวของตัว diamond เนี่ยค่อนข้างจะขันลื่นตั้งง่ายทำให้ซี่ลวดเนี่ยแต่ละเส้นเนี่ย สามารถขันได้ง่ายแล้วก็ตั้งให้ตึงได้เท่ากันแทบทุกเส้นเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของซี่ลวดตัว diamond ถ้าหากสนใจสินค้าของ Yaguso นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ